วันนี้เราตื่นแต่หัวรุ่งมาทำกับข้าวใส่บาตรแล้วแหละ วันนี้เราทำเต้าหู้ไข่ผัดพริกเกลือนะ มาลงมือทำกันเลย เราก็เตรียมหัวเทียมแหละ แล้วก็ซอยให้เล็กๆ สับให้ละเอียด ซอยๆ ไปให้หมดนี่แหละค่ะ แล้วเราก็สับให้ละเอียดนะ เหมือนกันกับเราทุบนั่นแหละ แต่เราใช้วิธีการซอย การซอย ซอย ซอย แล้วก็ทำให้มันเละๆ ละเอียดเล็กๆ แบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ ซอยให้หมดนี่เลยค่ะ แล้วเราก็ตั้งไว้ก่อนนะ วางไว้ หลังจากนั้นเราก็เตรียมแล้วแหละ เราก็หาหนีปลีมา เอาหนีปลีนี่แหละ ทั้งดอกสีแดงสีเขียว มาหั่นให้มันเล็กๆ แบบนี้แหละ หั่นหั่นซอยซอย ให้มันเล็กๆ ละเอียดไว้ เราก็ซอยทั้งหมดนี้แหละ นี่นี่นี่ซอยดอกสีแดง แล้วก็ดอกสีเขียวปนๆ ไป ไม่ต้องกลัวว่ามันอีเผ็ดนะ มันก็มาเผ็ดไหม เห็นมะ ซอยไปเรื่อยๆ จนหมดเลย ฮ่าย ซอยไปตะ <laughs> ใครลองทำเลยนะ แล้วเราก็เอาเต้าหู้ไข่เลย หั่นเป็นชิ้นกลมๆ เล็กๆ แบบนี้นะ แล้วใครจะหั่นแบบเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก็ได้ แต่วันนี้จุ๋มจิ๋มทำเป็นลูกกลมๆ ตามเต้าหู้ไข่นี่เลย หั่นในหมดวันนี้ใช้สี่ลูก สี่หลอดนะคะ แล้วก็ใส่ในแป้ง แป้งทอดกรอบอาจจะเป็นโกกีหรือว่ายี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะ แล้วก็คลุกๆ ตามน้ำมันให้ร้อน แล้วเราก็ใส่เต้าหู้ไข่ที่เราชุบแป้งแล้วนี่ ทอดลงไปให้มันกรอบ อย่าแค่พลิกนะ เดี๋ยวมันอีช้ำ เพราะว่าเต้าหู้ไข่นี่มันนวล มันอ่อน มันบอบบาง เสร็จแล้วเราก็เอาตั้งไว้ให้มันหยดน้ำมัน แล้วเราก็ผัดหัวเทียมที่เราสับซอยไว้แล้วเลย ผัดให้หอมๆ แดงๆ แล้วก็ใส่หนีปลีลงไปกัน หนีปลีก็ผัดคั่วๆ แบบนี้ ผัดคั่วให้ปนกับหอม ไม่ใช่เลยว่าหอม ผัดคั่วก็ให้ปนกับหัวเทียม ฮ่าย พูดผิดพูดถูก คั่วๆ ไป ตอนนี้เราอีใส่เกลือลงไปกันนะ โรยเกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาล เวลาเสร็จปรุงเครื่องเราก็ใส่เต้าหู้ไข่ที่เราทอดไว้แล้ว กรอบๆ คั่วๆ ผัดๆ นี่พี่จิ๋มใส่กัน ตอนคะน้ากันให้มันกรอบๆ สวยๆ สีเขียว เสร็จแล้วจ้ะ